สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับแม่เมื่อเราให้เงินท่านทุกเดือน สำหรับคนที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ อย่าคิดว่าเป็นภาระ เพราะลูกที่กตัญญูรู้คุณ รู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั้น จะทำให้ท่านได้อะไรมากกว่าที่คิด ตัวอย่างเรื่องเล่านี้ หลังเลิกเรียนผมเห็นอาจารย์กำลังนั่งจดอะไรอยู่บนโต๊ะ สีหน้าเคร่งเครียดด้วยความที่ผมสนิทสนมกับอาจารย์ และชอบช่วยงานท่านทำอยู่บ่อยๆ จึงเอ่ยปากถาม อาจารย์ครับ อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่หรือครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม อาจารย์ตอบว่า กำลังตัดรายจ่ายอยู่ ผมต้องจ่ายค่าแม่ครัว คนขับรถ คนสวน ค่าใช้จ่ายในบ้าน และให้แม่เดือนละ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้รายได้กับรายจ่ายมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันนัก ต้องลดรายจ่ายบางส่วนลง ผมเลยพูดว่า เงินเดือนที่ให้แม่ หนึ่งพัน บาท เอาออกได้นี่ครับ เดือนไหนมีเหลือเยอะค่อยให้ อยู่บ้านหลังเดียวกัน ค่าน้ำ ค่าไฟ อาจารย์ก็รับผิดชอบหมด อาหารสามมื้อ อาจารย์ก็จัดให้ท่านเรียบร้อย เสื้อผ้าก็ซื้อให้ใหม่เดือนละชุด ไม่สบาย อาจารย์ก็พาไปหาหมอ และเบิกค่ารักษาได้ อาจารย์ตอบกลับว่า ไม่ได้เลยนะ หนึ่งพัน บาทนี่สำคัญที่สุด เพราะเป็นเงินสำหรับหล่อเลี้ยงหัวใจแม่ ผมฟังแล้วอึ้งอยู่พักหนึ่ง เงินหล่อเลี้ยงหัวใจแม่ เพราะไม่เคยได้ยินคำนี้อาจารย์พูดต่อว่า ร่างกายต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงให้อิ่ม หัวใจของคนเราก็เช่นกัน ต้องมีอะไรมาหล่อเลี้ยง ลองนึกดู คนที่ไม่มีเงินติดตัวเลยนี่เป็นอย่างไร ใจมันจะวิววิวไม่สดชื่นนะ มนุษย์เงินเดือนจะรู้ดี ช่วงปลายเดือนแล้วไม่มีเงินเหลือติดในบัญชี มันจะรู้สึกประมาณนั้นล่ะ มันเฉาไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะ แม่อยู่กับเราก็จริง แต่ถ้าแม่ไม่มีเงินอยู่ในมือ หัวใจท่านก็เฉา ท่านก็เฝ้ารอให้ถึงวันเงินเดือนออกเหมือนกัน รับเงินเดือนมาใหม่ๆ หน้าตาสดใส เมื่อทุกสิ้นเดือนพอเงินเดือนออก ก็เข้าไปสวัสดีแม่และบอกแม่ว่า วันนี้เงินเดือนออกครับแม่ ผมเอาเงินใส่มือแม่หนึ่งพันบาท แม่ก็ให้พรผมแล้วเก็บเงินไว้ใต้หมอนไว้อย่างมีความสุข วันหนึ่ง น้องของอาจารย์พาภรรยาไปคลอดลูก คุณแม่ก็ซื้อทองให้หลาน ด้วยเงินที่เก็บสะสมไว้ ท่านกอดหลาน และสวมสร้อยให้หลานตัวน้อย พร้อมให้พร พอหลานโตขึ้น พอรู้ภาษา ก็ถามว่าสายสร้อยนี้ใครกันซื้อให้ ก็บอกหลานได้ด้วยความภาคภูมิใจว่า คุณย่าเป็นคนซื้อให้ คนที่อาวุโสที่สุดในบ้านคือคุณย่า เพราะ หนึ่งพัน บาทที่เก็บสะสมนี้ ทำให้ท่านดูน่าเกรงขาม และเป็นที่รักของหลานๆ ถ้าคุณแม่ไม่มีเงินจะรับขวัญหลานได้เช่นไร เห็นไหมล่ะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทที่เราให้เป็นบันไดพาแม่ไปสู่ความสุขอีกเหตุการณ์หนึ่ง วันหนึ่ง มีกำนันมาอนุโมทนาบุญที่หมู่บ้าน แม่ของอาจารย์ก็นำเงินที่ลูกให้ไว้มาทำบุญ เมื่อกำนันรับเงินเสร็จก็เดินผ่านไปบ้านถัดไป เห็นคุณลุงข้างบ้านก็กำลังเก็บผ้าอยู่ในบ้าน กำ- กำนันก็ตะโกนข้ามรั้วมา ทำบุญสร้างศาลาวัดร่วมกันไหมครับลุง ลุงข้างบ้านตอบ ลุงไม่มีเงินหรอก ลุงอาศัยลูกสาวอยู่ เดี๋ยวเผื่อลูกเขากลับมาทัน จะขอเงินเขาทำบุญนะ เพราะลูกเขาไม่ได้ให้เงินเดือนลุงไว้ใช้ไง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ